วันนี้เราจะมาแสดงตัวอย่างการคำนวณนะคะ โดยใช้โปรแกรมค่ะ เริ่มแรกกดเข้าโปรแกรม ThaiPave ค่ะ จะเจอหน้าต่างนี้นะคะ เราจะออกแบบโครงสร้างชั้นทางค่ะ เราจะออกแบบเป็นโครงสร้างชั้นทางถนนลาดยางนะคะ ด้วยวิธี The Alpha Institute หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเจอหน้าต่างนี้ค่ะ เราจะทำการกรอกข้อมูลนะคะ กรอกวันที่ค่ะ เลือกสำนักทางหลวงนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มที่หลักกิโลเมตรที่ แปดร้อย ค่ะ ถึงหลักกิโลเมตรที่ แปดร้อยสามสิบ นะคะ ต่อมากรอกข้อมูลการจราจรค่ะ เราจะเลือกกำหนด เอ ดี ที และเปอร์เซ็นต์รถบรรทุกหนักค่ะ อัตราการเพิ่มของปริมาณการจราจรเฉลี่ย เรากรอกเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ น้ำหนักบรรทุกที่ใช้ออกแบบ ยี่สิบห้าจุดห้า ตันค่ะ น้ำหนักลงเพลาที่ใช้ออกแบบ สิบจุดห้า ตันค่ะ ต่อมานะคะ กรอกปริมาณจราจรเฉลี่ยต่อวันค่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คันต่อวันนะคะ ต่อมากรอกเปอร์เซ็นต์รถบรรทุกหนักค่ะ ยี่สิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะมาเลือกช่องทางจราจรเป็น สี่ ช่องทางนะคะ กรอกระยะเวลาก่อสร้าง สอง ปีค่ะ อายุการออกแบบ สิบห้า ปีนะคะ สัดส่วนรถบรรทุกหนักในช่องจราจรออกแบบ ศูนย์จุดสี่ห้า ค่ะ ต่อมาเราจะกรอกคุณสมบัติดินคันทางค่ะ เราจะเลือกกำหนดดีไซน์ ซี บี อาร์ เองนะคะ โดยดีไซน์ ซี บี อาร์ ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาจะเป็นคุณสมบัติวัสดุชั้นทางค่ะ เราจะเลือกเป็นจำนวน สี่ ชั้นทางนะคะ เราจะมาดูผลการออกแบบกันค่ะ หน้าต่างนี้จะแสดงความหนาแนะนำและความหนาออกแบบนะคะ เราไปดูรายการคำนวณกันค่ะ หน้าต่างนี้จะแสดงรายการคำนวณค่ะ ต่อมานะคะ เราไปดูรูปตัดโครงสร้างชั้นทางค่ะ หน้าต่างนี้จะให้เราเลือกรูปแบบเกาะกลางนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการพิมพ์ตัวอย่างค่ะ อันนี้จะเป็นแบบรูปตัดแนะนำโครงสร้างชั้นทางค่ะ ขอบคุณค่ะ